สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับ มาชมวิธีการนะครับ ที่เราจะเพาะนะครับทำดินเพาะต้นไม้นะครับ เดี๋ยวผม จะอธิบายเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ เรื่องของการเพาะนะครับเพื่อนๆ เรามาชมกันก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นดินนะครับ ที่เราหมักเรียบร้อยนะครับ มาจากใบก้ามปูหรือใบจามจุรีนะครับ หมักไว้แล้วก็ใช้ตะแกรงร่อนนะครับ โดยใช้ พัดลมที่ใช้แล้วเป็นตะแกรงพัดลมร่อนออกมานะครับ ให้เหลือเป็นละเอียดที่สุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าดินนะครับ แล้วก็จะมีมูลไส้เดือนเยอะมากๆเลยนะครับ ทีนี้ใช้เป็นวัสดุนะครับ ในการผสมที่เรา จะให้เป็นอาหารของพืชนะครับ ตัวต่อมานะครับ เรื่องของ การผสมนะผมจะใช้ขุยมะพร้าวนะครับเพื่อนๆครับ ขุยมะพร้าวซึ่ง จะช่วยในการซับน้ำนะครับ เวลาเราเพาะต้นไม้หรือรดน้ำเนี่ย ดินจะไม่แน่นนะครับ การเก็บเกี่ยวน้ำจะดีมากนะครับเพื่อนๆ ตัวที่3นะครับเพื่อนๆ จะเป็นแกลบดำนะครับเพื่อนๆ แกลบดำตัวนี้นะครับ เขาก็จะ ละเอียดแล้วก็อมน้ำได้ดีนะครับ โดยใช้ทั้ง3ตัวเนี้ย ในอัตรา1ต่อ1นะครับเพื่อนๆ1ต่อ1นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการผสม เรื่องของวัตถุทั้ง3อย่างให้เข้ากันนะครับทำตามนี้เลยนะครับ โดยวิธีการผสมนะครับ ผมจะใช้ ขุยมะพร้าวไว้ด้านล่างนะครับทำเป็นชั้นนะครับ แล้วก็จะใช้ดินนะครับ เอาไว้ตรงกลางนะครับ นี่เห็นไหมครับ เราตักผสมนะครับ เดี๋ยวมาชมต่อเลยนะครับ เราจะใช้ แกลบดำนะครับเพื่อนๆ เราจะใช้แกลบดำเอาไว้ด้านบนนะครับ ผสมเป็นชั้นไปนะครับ เราต้องการเพาะต้นไม้ปริมาณเท่าไหร่นะครับ นี่ เห็นไหมครับ พอทำเป็นชั้น ชั้นเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะกลับนะครับเพื่อนๆ เราก็จะกลับ กอง ปุ๋ยนะครับ ให้เข้ากันนะครับ ให้เข้ากันอย่างดีนะครับทำเป็นชั้นแบบนี้เพื่อนๆ ผมก็จะใช้มูลค้างคาวนะครับเพื่อนๆ มูลค้างคาวที่ เราเอามาเนี่ยนะครับ ผสมไปด้วยนะครับ โดยใช้ มูลค้างคาวประมาณ3กำมือนะครับ เพราะว่า จะช่วยเรื่องของไนโตรเจนในการที่จะเร่งต้นนะครับ ใช้มูลค้างคาวผสมด้วยนะครับเพื่อน เก็บบรรยากาศการผสม ดินปลูกนะครับเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆจะเอาไปรองก้นหลุมก็ได้นะครับ ในการที่เพื่อนๆจะ เอาไปปลูกต้นไม้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะทำดินเพาะนะครับ ต้นไม้ต่างๆนะครับ เพื่อให้เขาได้ อาหารที่สมบูรณ์นะครับ แล้วการขนส่งเนี่ย ทางไปรษณีย์หรือว่าทาง ขนส่งต่างๆนะครับ ก็จะเบาขึ้นนะครับ ผู้ที่อยู่ปลายทางก็ไม่ต้องรับภาระหนักแล้วก็ได้ต้นไม้ที่มีธาตุอาหาร สมบูรณ์ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ เรื่องของการผสมดินนี่ครับผสมแบบนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ให้เข้ากันให้ดีนะครับ ซึ่งในนี้ก็จะมี ธาตุอาหารนะครับปุ๋ยหมักนะครับ ลำละเอียดนี่เราใส่ไปตอนที่เรา หมักใบก้ามปูหรือจามจุรีไปแล้วครับ เราก็จะใช้3อย่าง4อย่างนะครับ แต่หลักก็คือแกลบดำ ขุยมะพร้าว แล้วก็ดินปุ๋ยหมักที่เราทำจากใบจามจุรีนะครับ แล้วก็ผสมด้วยธาตุอินทรีย์ต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นอินทรีย์ทั้งหมดนะครับ ซึ่งเป็นอาหารของพืชนะครับเพื่อนๆทำแบบนี้เลยนะครับ หลังจากที่เรา ทำดินเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ เราก็จะกรอกให้เต็มถุงแบบนี้แล้วอัด โคนถุงให้แน่นนะครับ เพื่อเขาจะได้ มีความ แน่นนะครับ แน่น เวลาลากเข้าไปเนี่ยนะครับยิ่งเบานะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าหนักนะครับ นี่ครับ แล้วผมก็จะเรียงใส่ถาดไว้นะครับเพื่อนๆ ถาดตรงนี้นะครับ จะมีทั้งหมด40ต้นนะครับนี่ครับ แล้วก็เพาะใส่ถาดแบบนี้เลยไม่ต้องแยกนะครับ เวลาเราเคลื่อนย้ายไปไหนนะครับเพื่อนๆ เราก็ ยกถาดนะครับ ไม่ต้องยกทีละถุงนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ นี่ก็คือ ต้นไม้ที่เราเพาะแล้วนะครับ เห็นไหมล่ะครับเพื่อนๆ แค่นี้ก็เป็น ต้นไม้ที่เพื่อนๆสามารถเอาไปปลูกได้แล้วนะครับ อันนี้ผมเพาะต้นเสาวรสนะ ไม้อื่นๆก็ได้นะครับ เป็นอย่างไรบ้างเพื่อนๆนะครับ วิธีการ ผสมดินเพาะต้นไม้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อนๆที่จะทำการเพาะต้นไม้นะครับ ก็สามารถเอาแบบอย่างของผมนี้ก็ได้นะครับ ไปทำดูนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เป็นกำลังใจนะครับ ขอให้เพาะต้นไม้โดยงอกงามนะครับ ทุกๆท่านเลยที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณกำลังใจทุกๆท่านเลยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ